สวัสดีค่ะ พบกันต้นเดือนตุลาคมนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 ตุลาคมแล้วค่ะ แป๊บๆก็จะสิ้นปีกันแล้วนะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะ อ้อนได้ออกแบบอะไรไว้นะคะ อันแรกเลยจะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับผมค่ะ อย่างเช่นยางรัดผม ปิ่นปักผม กิ๊บผมนะคะ เอามาดูดีไซน์ที่อ้อนออกแบบกันก่อนนะคะ ว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ อันแรกเลยก็คือจะเป็นยางรัดผมนะคะ จะเป็นแพทเทิร์นนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ ออกแบบไว้ทั้งหมด 3 ลายค่ะ สำหรับแพทเทิร์นนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวปิ่นปักผมค่ะ ปิ่นปักผมก็จะเป็นแพทเทิร์นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นลายแรกนะคะ นี่เลยเป็นปิ่นปักผมนะคะ สามารถใช้ได้จริง นี่คือด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ อันนี้เป็นลายแรกนะคะ อ้อนออกแบบไว้ทั้งหมด 3 ลายด้วยกันค่ะ ลายแรก ลายที่ 2 นะคะ และนี่คือลายที่ 3 ค่ะ ลายเต่าทองนี้นะคะ เป็นลายที่อ้อนแจกในเพจ AutoSewing by Aon นะคะ แล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะสอนทำตัวนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าแจกไฟล์ในเพจนะคะ ก็มีวิธีทำประกอบให้ด้วยค่ะ และดีไซน์ที่ 3 นะคะ จากที่เพื่อนๆเคยทำไอ้พวกพวงกุญแจที่เป็นชื่อแล้วก็มีกรอบล้อไปกับชื่อแล้วนะคะ ต่อมานะคะ อ้อนก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่า เราก็สามารถนำเทคนิคนั้นนะคะ มาต่อยอดเป็นยางรัดผมนะคะ ที่เป็นชื่อหรือว่าคำที่เราต้องการได้ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ วิธีทำหรือว่าขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวอ้อนจะสอนให้ตั้งในคลิปนี้นะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมไฟล์จนถึงขั้นตอนการทำเลยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือจะเก็บปมของยางนะคะ เข้าไปในตัวของตัวหนังเรียบร้อยเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีสอนในคลิปนี้นะคะ ในคลิปนี้นะคะจะสอนวิธีทำตัว Name Hair Band ตัวนี้นะคะ กับตัว ที่เป็นปิ่นปักผมตัวนี้นะคะ ส่วนวิธีทำอันอื่นนะคะ จะ อยู่ในกลุ่มปิดนะคะสำหรับคนที่ซื้อแพ็กเกจโอมากาเสะผ่านอ้อนนะคะ ก็คือการเหมาลายที่อ้อนขายในปีนั้นๆนะคะ ก็จะมีวิธีทำเป็นพิเศษที่อยู่ในกลุ่มให้ดูค่ะ ต่อมานะคะ ดีไซน์ต่อมาค่ะ จะเป็นพวกกิฟค่ะ กิฟดำเล็กๆที่เราเคยเห็นมาตั้งแต่เด็กนี่แหละค่ะ เราสามารถนำมา ดีไซน์ได้นะคะ อ้อนออกแบบไว้ทั้งหมด 4 แบบด้วยกันก็คือ จะเป็น ดอกแบบนี้นะคะ มีต้นไม้นะคะ แล้วก็ตัวดอกนี้ค่ะ สำหรับตัวกิฟต์นี้นะคะ จะสอนในกลุ่มปิดนะคะสำหรับผู้ที่ ซื้อจากปักผ่านอ้อน โอมากาเสะ แล้วก็คนที่ซื้อไฟล์ครบชุดนะคะ ถึงจะได้ดู คลิปวิดีโอนี้นะคะ และสุดท้ายนะคะ จะเป็น พวกกิฟต์นะคะ ที่เป็นปีกนางฟ้าแล้วก็ ปีก เดวิลนะคะ ก็จะมีวิธีทำสำหรับการปักผ้าขนค่ะ ซึ่งก็จะสอนในกลุ่มปิดนะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะ อ้อนจะสอนแค่2อย่างก็คือตัว Name Hair Band นะคะ คือตัวนี้ค่ะ กับ ตัวที่เป็น ปิ่นปักผมตัวนี้นะคะ ก่อนอื่นเราไปดู ตัวนี้กันก่อนนะคะ ว่าทำยังไงค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียม หนังนะคะ หนา 1.5 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ โปรแกรมตีลาย ถ้าใครมี PE Design ใช้ PE Design นะคะ ถ้าใครมี Wilcom ก็ใช้ Wilcom ได้ค่ะ แล้วก็ยางรัดผมนะคะ เส้นขนาดทั่วไปค่ะ ไฟล์ปัก จักรปัก อันนี้สามารถใช้ได้กับขนาด สลึง 10 เซนนะคะ กระดาษรองปักใช้แบบตัดหรือแบบฉีกก็ได้นะคะสำหรับ งานนี้นะคะ เอาละค่ะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วเราไปดูวิธีทำจริงๆกันละค่ะ
อ้อนจะขอสาธิตด้วยโปรแกรม PE Design นะคะ ของอ้อนใช้เวอร์ชัน11 ค่ะ ในการที่จะเตรียมพิมพ์ชื่อหรือว่าคำที่ต้องการนะคะ ก่อนอื่นให้ไป กดตรงตัว A ที่เป็นตัวพิมพ์ text ตัวนั้นนะคะ จากนั้นให้เลือก text ตัวแรกนะคะ คลิกซ้ายที่ Artboard ค่ะ จากนั้นทำการพิมพ์คำที่ต้องการนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะปักบนหนังควรที่จะเลือกตัวหนังสือที่ค่อนข้างหนานิดนึงนะคะ พอกด Enter นะคะ ตัวหนังสือก็จะโผล่ขึ้นมาค่ะ ให้เราไปดูที่ Sewing Attribute นะคะ เช็คว่าต้องไม่มี Under Sewing นะคะ แล้วก็ Density คือความหนาแน่นให้อยู่ประมาณที่ 4-4.5 ค่ะ ให้เช็คค่า Pull นะคะ ให้อยู่ที่ 0.3 ถึง 0.4 ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเลือกตัวหนังสือที่บางกว่านั้นก็สามารถที่จะเพิ่มค่า Pull ได้มากกว่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะทำกรอบให้ล้อไปกับคำว่า on and ตัวนี้นะคะ พอเช็คทุกอย่างเสร็จแล้วค่ะ เราก็ไปที่ Home กันนะคะ ไปที่ Home เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า Applique Wizard นะคะ ให้คลิกนะคะ แล้วก็เลือกเอาแต่ตรงส่วนที่เป็น Satin Stitch นะคะ มันก็จะมี Satin Stitch E Stitch V Stitch นะคะ ให้เราเลือกเป็น Satin Stitch นะคะ สำหรับใครที่ชอบขอบหนาๆ หรือว่าเย็บหนาแน่นนิดนึงนะคะ จากนั้นก็มาดูว่าความหนาแน่นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มาเช็คดูว่าความถูกต้องอะไรยังไง แล้วก็กดโอเคนะคะ ก็จะเห็นว่ามีกรอบล้อไปกับคำว่า on and เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆคลิกขวานะคะ แล้วกด ungroup ค่ะ กด ungroup ก่อนนะคะ จะเห็นว่าตรง layer นะคะ จะมีคำว่า on and เป็น layer ที่ 1 แล้วก็มีเส้น run เป็นอันที่ 2 นะคะ แล้วก็ layer ที่ 3 จะเป็น satin stitch นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้เส้นบางๆ ให้เก็บเลข 2 ไว้นะคะ ถ้าอยากได้ satin stitch นะคะ ให้เก็บหมายเลข 3 ไว้ค่ะ อันนี้อ้อนต้องการให้ขอบค่อนข้างหนานะคะ อ้อนก็จะเลือกเก็บ satin stitch ไว้นะคะ ก็จะทำการลบ layer ที่ 2 ทิ้งไปค่ะ คลิกนะคะ ที่ layer นะคะ คลิกที่ layer ที่ 2 แล้วก็กด select ค่ะ เพื่อเลือกว่าเราจะจัดการกับ จุดนั้นนะคะ แล้วก็กด delete ที่คีย์บอร์ดค่ะ ก็จะเห็นว่าตัว layer หายไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือเพียง2 layer เท่านั้นนะคะ ก็คือตัวกรอบกับตัวที่เราพิมพ์นะคะ จากนั้นค่ะ เราจะมาเจาะรูนะคะ ด้านหน้าและด้านหลังของคำว่าอ้อนแอนนะคะ ตัวหนังสือ แล้วก็ช่องเนี่ยค่ะ ควรที่จะ ใหญ่กว่า 1.5 เซนติเมตรนะคะ หรือว่า2 เซนติเมตรไปเลยจะดีมากนะคะ เพราะว่าตอนที่เราสอดตัว ยางรัดผม ที่เป็นปมอะค่ะ ซ่อนเข้าไปในตัวหนังจะได้เก็บได้ ง่ายๆนะคะ เพราะว่าตัวปมมันจะค่อนข้างหนาค่ะ ตอนนี้เราจะตัดแล้วนะคะ ให้คลิกซ้าย ให้ไปเลือกที่ select point ก่อนนะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีจุดสีขาวๆโผล่ขึ้นมา เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ ถ้าเราจะทำการตัดนะคะ ให้เราคลิก ขวา คลิกซ้ายนะคะที่ คลิกขวาค่ะที่ตรง สี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมสีดำนะคะ แล้วก็ กด คำว่า split at point นะคะ พอเราตัดด้านบนปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ตัดด้านล่างนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าเป็นนี้เป็นส่วนที่เราจะลบทิ้งแล้วก็กด delete เลยค่ะ ต่อมามาด้านหลังนะคะ ก็ทำเช่นเดียวกันก็คือเราให้ไป คลิกที่ select point ก่อนนะคะ มันถึงจะเป็นจุดสีขาวๆเยอะๆนะคะ จากนั้น ให้คลิก ขวานะคะ ตรงจุดที่เราต้องการลบนะคะ ก็จะมีคำว่า split at point นะคะ ก็คลิก ตรง split at point มันก็จะตัดตรงช่วงนั้นให้เรานะคะ แล้วก็มาอีกจุดหนึ่งค่ะ ช่วงเส้นที่เราจะทำเป็นรูเพื่อให้ตัวยางรัดซ่อนเข้าไปนะคะ อย่างน้อยควรที่จะมีความกว้างประมาณ 1.5 เซนติเมตรขึ้นไปนะคะ อย่าทำเล็กเกินค่ะ เพราะว่ามันจะไม่สามารถเก็บ ตัวปม เข้าไปได้นะคะ จากนั้นค่ะ พอเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะทำการ เซฟไป ปักได้เลยนะคะ อย่างเช่นของเครื่องอ้อนนะคะ จะเป็น Brother นะคะ อ้อนก็จะทำการไปที่ตรงไอคอนดอกไม้นะคะ แล้วก็ไปที่ Save As เลยค่ะ แล้วก็เซฟ เป็นไฟล์ PES นะคะ เพื่อไปปักที่จักรอ้อนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ ใช้จากยี่ห้ออื่น หรือว่าไฟล์นามสกุลอื่นนะคะ ก็สามารถไปที่ Export นะคะ ก็คือไปที่ไอคอนดอกไม้แล้วก็ Export แล้วก็เลือกนามสกุลไฟล์ที่จักใช้นะคะ แล้วก็สามารถ Export ออกไปได้ค่ะ หากใครสนใจโปรแกรม PE Design นะคะ สามารถสอบถามอ้อนได้ค่ะ ที่เพจ AutoSewing by Aon นะคะ ส่วนคนที่ใช้ Wilcom ก็ทำได้เหมือนกันเลยนะคะ สามารถไปเรียนรู้ได้จากการใช้ Wilcom ได้เลยค่ะ พอเราเซฟเสร็จแล้วเดี๋ยวอ้อนจะไปเปิดที่ตัวจักรกันค่ะ
นี่คือไฟล์ name hair band นะคะ ที่เราทำกันเมื่อกี้ค่ะ จะเห็นว่ามี2 layer เหมือนที่หน้าจอ PDesign เลยนะคะ เราก็จะทำการปักชื่อ เสร็จแล้ว layer สุดท้ายนะคะ เราจะสอดหนังเข้าไปใต้สะดึงแล้วก็ปักประกบกันค่ะ เราจะใช้กระดาษรองปักนะคะ เป็นแบบฉีกหรือว่าแบบตัดก็ได้นะคะ จากนั้นก็นำเข้าสู่ตัวจักรค่ะ ให้ทำการวางหนังนะคะ ไปที่ตรงกลางสะดึงเลยค่ะ เอาด้านถูกขึ้นนะคะ อันนี้คือด้านผิด แล้วก็ตรงนี้คือด้านถูกค่ะ จากนั้นก็กดปักชื่อก่อนเลยนะคะ
พอเราปักชื่อเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสอดหนังอีกชิ้นนะคะ เข้าไปใต้สะดึงค่ะ จะเป็นหนังสีเดียวกันก็ได้หรือว่า เป็นหนังคนละสีก็ได้นะคะ ถ้าใช้ไหม ด้านบนสีอะไรนะคะ ก็ควรที่จะใช้ไหมด้านล่าง เป็นสีเดียวกันนะคะ โดยการที่กรอเอาด้ายบนไปเป็นด้ายล่างค่ะ อันนี้อ้อนจะใช้สีน้ำตาลนะคะ
เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาชิ้นงานออกจากสะดึงค่ะ แล้วก็ตัดเผื่อตะเข็บโดยรอบนะคะ ประมาณ 2 มิลลิเมตรค่ะ แล้วทำการสอด หนัง หรือว่ายางยืดนะคะ ที่เป็นยางรัดผมค่ะ เข้าไป พอเราทำการสอดหนังเข้าไป ในรูที่ เราทำไว้แล้วนะคะ เราก็ จะทำการ มัดปลายนะคะ ปลายเชือก ปลายหนัง ความยาวของหนังนะคะ ขึ้นอยู่กับ ที่ต้องการเลยค่ะ แล้วก็ ดึงเก็บเข้าไปค่ะ
ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็เป็นการทำแพทเทิร์นของปิ่นปักผมนะคะ ในส่วนของที่ปักผมนะคะ จะใช้เป็นเหล็กหรือว่าจะใช้เป็นไม้ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ เตรียมหนัง 1.5 มิลค่ะ กระดาษรองปักแบบตัด ไฟล์ แล้วก็จักรปัก เมื่อพร้อมแล้วเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
นี่คือหน้าตาของไฟล์ปิ่นปักผมค่ะ layer ต่างๆนะคะ ก่อนที่จะถึง layer สุดท้ายนะคะ จะเป็น layer สำหรับ การปักตกแต่งค่ะ ส่วน layer สุดท้ายนะคะ ที่อ้อนใช้มือแตะไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือเพื่อให้เขาหยุด ให้เราสอดหนังใต้สะดึงนะคะ เพื่อทำการปักประกบค่ะ งานนี้อ้อนใช้รองปักแบบตัดนะคะ เพราะว่าตัวลายค่อนข้างหนาแน่นนะคะ จากนั้นนะคะวางหนังลงไปนะคะที่ ในสะดึงค่ะ อันนี้อ้อนใช้หนังสีขาวนะคะ อันนี้เป็นด้านผิดส่วนด้านนี้เป็นด้านถูกนะคะ ให้วางด้านถูกลงไปนะคะ ที่สะดึงแบบนี้ เอาด้านถูกขึ้นค่ะ จากนั้นก็เริ่มกดปักได้เลยค่ะ ตอนนี้ปักเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปักขั้นตอนสุดท้ายก็คือการปักประกบ เราจะสอดหนังอีกชิ้นหนึ่งนะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับข้างบนก็ได้ หรือว่าต่างสีกันก็ได้นะคะ ไปใต้สะดึงค่ะ แล้วก็ให้กรอได้นะคะ ที่เป็นสีเดียวกันที่เราอยากจะปักประกบนะคะ ให้ไปเป็นสีเดียวกันกับด้ายล่างด้วยค่ะ ด้ายบนที่อ้อนจะกดปักประกบนะคะ ด้ายบนอ้อนจะใช้สีนี้ อ้อนก็จะกรอด้ายล่างนะคะ ให้เป็นสีเดียวกันนะคะ กับด้ายบน แล้วก็กดปักประกบค่ะตอนนี้ก็ทำการปัก layer สุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาชิ้นงานออกจากสะดึงค่ะ แล้วก็ตัดเผื่อตะเข็บโดยรอบนะคะ 2 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ทำการเจาะตาไก่บริเวณด้านซ้ายและด้านขวาของ pattern ค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ตัดด้ายเล็มด้ายให้เรียบร้อยนะคะเราจะทำการเจาะตาไก่ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาค่ะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการเจาะตาไก่นะคะ ทั้งสองฝั่งแบบนี้ค่ะ แล้วตัวเสียบที่เสียบเข้าไปในตัวผมของปิ่นตัวนี้นะคะ จะทำจากไม้หรือว่าหาจากเหล็กก็ได้นะคะ ซึ่งมีขายอยู่ทั่วไปเลยค่ะ พอเราเจาะแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้อ้อนไปหาซื้อตัวที่เป็นแท่งเหล็กมาค่ะ มาทำตัวปิ่นปักผมนะคะ เมื่อเราใส่เข้าไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำดูนะคะ ง่ายมากค่ะ